อยู่ที่แจ้งวัฒนะที่ไหนนะครับ
เอ่อไอ้ไอ้ตึกอะไรนะคะที่ตึกของศูนย์ราชการนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ชื่อกองกองบังคับการอะไร อาชญากรรมคอมทางคอมพิวเตอร์นะคะ
อันนี้เป็นหน่วยงานของอันนี้เป็นหน่วยงานของตำรวจใช่ไหมครับ
เอ่อของ อยู่กอง ของตำรวจค่ะของตำรวจค่ะอยู่กับกองบัญชาการสอบสวนกลางนะคะแต่ว่ามันจะเป็น กองบังคับการนะคะเกี่ยวกับการกระทำอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับผม
ค่ะเอ่อผู้การนะคะชื่อผู้การ
ผู้การ
ผู้การ จำแต่ชื่อเล่นได้ผู้การเจี๊ยบแต่ผู้การเจี๊ยบเนี่ยคุยกันแล้วแล้วก็บอกว่าให้ให้เข้าไปพบกับนายเวรเขาได้เลยเพราะว่าผู้การจะประชุมเยอะมากค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า นายเวรของผู้การเนี่ยจะรับเรื่องไว้แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนรายไปเจอกับนายเวรได้เลยค่ะนายเวรของผู้การเจี๊ยบเนี่ยค่ะ
ผู้การเจี๊ยบผู้ผู้การเจี๊ยบเป็น
ผู้การสิริพงศ์ติมุลา
ผู้การเจี๊ยบเป็นหัว
พลตำรวจตรีค่ะสิริพงศ์ติมุลา
พลตำรวจตรี
ค่ะสิริพงศ์ติมุลา
สิริพงศ์ ติ
ติมุลาค่ะ
ติมุลาครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
นี่ถ้าไปไปเนี่ยก็สามารถขึ้นไปพบกับ นายเวรเขาได้เลยค่ะนายเวรจะประจำอยู่ค่ะ
ครับแต่แต่ถ้าเกิดท่านว่างก็อาจจะเอ่อเข้าไปพบท่านได้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ว่าปกติท่านจะประชุมที่ตรตลอดนะ
อ๋อครับเพราะว่าค่อนข้าง
เพราะว่ามีมีคนคนใช้
ค่อนข้างจะเป็น
งานเยอะ
เข้าใจครับแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องแบบคือเข้าใจใช่ไหมครับคือเหมือนกับมีคนมาแอบอ้างเป็นเจ้าสัวชนินทร์เจียรวนนท์นะครับซึ่งมันไม่เหมือนกับชาวบ้านธรรมดาแล้วคือเรื่องของผมมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง
ค่ะ รู้สึกรู้สึกรู้สึกว่าจะไม่ใช่หรอกค่ะน่าจะโดนหลอกหมายถึงว่าเห็นเห็นเอาเคสไปให้ดูแล้วที่ที่เขาบอกว่า น่าจะใช่เจ้าสัวค่ะน่าจะเป็นเรื่องการโดนหลอกค่ะ
ครับก็จะได้เราจะได้หาคนผิดไงครับเพราะคือด้วยความที่โทรศัพท์ผมอะบังเอิญมันโดนตัดไปด้วยไงครับก็เลยไม่เข้าใจว่ามันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอครับว่าเอ่อทรูมาตัดสายผมทั้งทั้งที่กสทชอะสั่งให้คุ้มครองชั่วคราวทรูก็ยังไม่เปิดซึ่งเบอร์ผมอะมันเป็นเบอร์เลขที่สวยมากก็คือเพื่อคือผมมีเพื่อนอยู่ที่มาบุญครองที่เป็นลูกสาวเจ้าของร้านใหญ่เลยครับเขาบอกว่าเบอร์ผมอะถ้าเกิดไปขายเนี่ยขายได้เป็นล้านเลยอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ก็เลย
ผมมีความรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันบังเอิญประจวบเหมาะไปหมดเลยอะแล้วก็แม้จะโทรเข้าไปศูนย์รับร้องเรียนให้ตรวจสอบว่าเออเนี่ยเป็นเจ้าสัวจริงหรือเปล่าศูนย์รับร้องเรียนก็ไม่ตรวจสอบอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีการทำงานกันเป็นทีมหรือเปล่าเช่นคนในเองอะมีการเหมือนกับว่าระงับระงับเบอร์ของผมไปปุ๊บจะเอาเบอร์ผมไปขายให้คนอื่นแล้วก็ภายในเองก็มีมาแอบส่งอีเมลเหมือนกับแอบอ้างว่าเป็นเจ้าสัวอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มาเรียกเงินผมแสนกว่าบาทในการต่อต่อเลขหมายคืนมาอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ค่ะ
เอ่อผมอะร้องพอร้องเรียนไปปุ๊บก็มี มีผู้ใหญ่ของทางทรูอะเข้ามาขอโทษถึงที่บ้านใช่ไหมฮะก็คือมีบันทึกเทปมีอะไรไว้หมดนะครับก็คือเขาเข้ามาขอโทษถึงที่บ้านมีพยานบุคคลอะไรพร้อมซึ่งเวลาเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าคนคนนี้ที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาจะมีคนสามคนที่รู้เห็นเกี่ยวกับเคสในการปิดเบอร์ของผมอะครับซึ่งผมอะพยายามโทรเข้าไปหาภายในเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็จะถูกบล็อกจากคนสามคนเนี้ตลอดเลยอะครับก็คือเขาไม่ยอมให้ผมมาได้คุยกับทางผู้ใหญ่ของทาง
ค่ะ อืม
True ซึ่ง
ค่ะ
ผมมาพยายามติดต่อว่าเออจะเข้าไปคุยอะไรเงี้ยพอติดต่อได้ปุ๊บก็ก็มีคนสามคนเนี่ยครับจะมาบล็อกไม่ให้ผมอะเข้าไปเจอตลอดเลยซึ่งผมอะดูแล้วจะมีคนเกี่ยวข้องแค่สามคนแต่ว่าเป็นสามคนที่อยู่ในระดับค่อนข้างจะสูงนะครับก็เลยไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
สามคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการทุจริตภายในของทางทรูเองด้วยหรือเปล่าเพราะว่าผมผมคิดว่าเจ้าสัวเขาคงไม่ส่งมาหรอกครับแต่ว่าอาจจะมีแอบอ้างว่าเนี่ยเป็นเจ้าสัวแล้วก็อาจจะสร้างเมลขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อส่งมาแล้วก็เรียกร้องให้ผมอะต่อสายคือผมอะ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อถูกเรียกร้องให้ต่อสายสัญญาณคืนมาเป็นเงินเป็นแสนเลยครับ
ค่ะ
เออซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านจรัมพรหมายถึงว่าท่านจรัมพรได้เรียนทางเจ้าสัวเองหรือเปล่าครับเนี่ยเพราะว่า
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะก็คือใช้ตอนนี้ให้ทางปอทตรวจสอบก่อนค่ะ
อ๋อผมเพราะ
แต่ว่าทางเจ้าสัวคงคงเราคงให้ทางทางตรงนี้เราตรวจสอบให้มัน แน่ชัดก่อนดีกว่าค่ะแล้วก็ค่อยค่อยว่ากัน
ได้เพราะว่าผมมากลัวว่าเดี๋ยวพอเป็นเจ้าสัวจริงๆแล้วเนี่ยคือมีอะไรก็ยังพอคุยกันได้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวการว่าพอตรวจสอบไปแล้วเนี่ยเกิดเป็นเจ้าสัวจริงๆขึ้นมาเดี๋ยวมันจะพังกันทั้งระบบอะครับ
ค่ะ แต่คนแต่คนที่เขาดูเอ่อที่คนที่เขาดูเขาก็บอกว่าเคสเขาส่วนใหญ่ตรงเนี้ยเวลาถามอะไรเขาไปเขาจะเหมือนเขาเคยเจอเคสแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเคยเจอเคสประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเพราะว่าเราของทางนี้เราก็ไม่เคยเจอแต่ว่าถ้าสมมติว่า
อ่าฮะ แต่ว่าแต่ว่าถ้า
คนที่เขาเจอกันบ่อยเจอบ่อยๆเคสบ่อยๆอาจจะเคยเจอก็ได้
ผมผมมีคำถามแค่ว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับ สมมติเป็นเจ้าสัวจริงๆเนี่ยทางตำรวจจะเอาผิดทางเจ้าสัว
พรบตัวนั้นมันความผิดหรือการลงโทษมันแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ทราบอะค่ะ
อ๋อได้ครับ
แล้วถ้ามันมันผิดตามมันมันก็มีผิดตามตามปวิอาญากับตามพรบมันมีผิดแบบต้องฟ้องร้องค่าเสียหายกันเอาเองเป็นเป็นคดีแพ่งเป็นคดีอาญาอย่างเงี้ยเราเราไม่ทราบว่าตรงจุดไหนอะค่ะถ้าคดีแพ่งมันก็มีการ
อ่าฮะ
มีมันก็อาจจะมีการที่จะต้องคุยกันได้หมายถึงว่ายอมความกันได้ก็ต้องต้องไกล่เกลี่ยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมี
อ่าฮะแต่เท่าที่ผมเคยเห็นออกข่าวอะไรเงี้ยมันมันแทบจะเป็นอาญาไม่ใช่ครับเหมือนกับว่าเหมือนกับฉ้อโกงเหมือนกับว่าขายอะไรทางออนไลน์อะไรเงี้ยครับถูกไหมฮะ
มันมีหลายหลายเคสหลายหลาย อันนี้ไม่ทราบค่ะอันนี้คือตรงเคสของคุณเดียนยังก็ยังไม่เห็นขนาดนั้นนะคะดิฉันตอบไม่ได้ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน
เหรอครับเออผมรบกวนได้ไหมครับว่าเอ่อเอ่อผู้การเจี๊ยบอะครับถ้าสมมุติว่าผมเข้าไปเอ่อพรุ่งนี้ที่ที่กองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วเกิดไม่ได้รับความ
เอ่อ ที่ที่ศูนย์ราชการนะคะ
อำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ศูนย์ราชการนะคะ
ที่ศูนย์ราชการครับ
ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะค่ะ
ครับครับผมแล้วแล้วเอ่อก็เป็นกองบัญชาการสอบสวนกลางเลยถูกต้องไหมฮะ
เออมันมันขึ้นอยู่กับกองบัญชาการสอบสวนกลางค่ะแต่ว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยตัวตัวตัวสำนักงานแม่มันอยู่ที่ที่ตำรวจแห่งชาติค่ะแต่ตัวแต่ของที่เจี๊ยบไอ้กองของเขาเนี่ยกองของที่ที่สิริพลเนี่ยที่สิริพงษ์เนี่ยเขาจะเป็นส่วนงานที่แยกออกไปค่ะ
อ๋อ อ่าฮะผมรู้สึกรู้สึกว่ากองเนี้ยจะอยู่อยู่อยู่ตึกเดียวกันกับทางสคบครับรู้สึกจะอยู่ด้านตรงด้านใต้คนละชั้นกันแค่นั้นนะครับ
ค่ะจะไม่อยู่ในส่วนราชการ น่าจะใช่น่าจะใช่ค่ะ
เพราะวันนั้นน่ะเข้าไปที่พบที่สคบอ่ะเอ่อผมจะเห็นตำรวจเต็มไปหมดเลยตรงชั้นนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะก็คือเข้าไปติดต่อผู้การเจี๊ยบสมมุติว่าเกิดสมสมมุตินะครับเกิดไม่ได้รับอำนวยความสะดวกผมอาจจะรบกวนโทรกลับที่เบอร์นี้ได้ไหมครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับผมเรียนสายคุณอะไรนะครับเนี่ย
อ่าพันตำรวจเอกหญิงสุเจตนาค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับท่าน
ค่ะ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 
ครับผมขอบคุณครับอุตส่าห์โทรมาวันหยุดขอบคุณมากเลยครับผมมากลัวว่าจะรบกวนท่านจรัมพรตอนวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกะว่าจะพรุ่งนี้จะโทรเข้าไปหาท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อเหรอค่ะค่ะค่ะ
ใช่ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ